สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มมิตรภาพขลุ่ยไทยนะครับ วันนี้ก็แอดมินก็ มานำเสนอเทคนิคนะครับ เทคนิคในการ เล่นขลุ่ยสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังนะฝึกหัด นะเป่าเพลงต่างๆนะครับ อ่าก็จะช่วยทำให้ เพลงนั้นน่าฟังมากขึ้นนะครับ เทคนิคการทำเสียงโหยหวนนะครับก็ อ่า จะเป็นการปาดนิ้วนะครับค่อยๆช้อนนิ้วขึ้นนะครับหรือค่อยๆยกนิ้วนะครับค่อยๆยกนิ้วขึ้นนะครับ หรือค่อยๆกดนิ้วลงนะนิ้วกดลงช้าๆนะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับอันนี้ก็จะทำให้เพลงน่าฟังมากขึ้นนะครับ อาจจะปาดนิ้วเดียวหรือสองนิ้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่เพลงนะครับยกตัวอย่างเช่นเพลงคิดถึงพี่ไหมนะครับคิดถึงพี่ไหมก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ จังหวะนี้ก็จะเป็นย้อยลงนะครับก็ค่อยๆกดนิ้วลง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ลองเอาไปฝึกหัดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แค่นี้นะครับสวัสดีครับ